ครับผมสวัสดีครับบ่าวเปานะครับวันนี้จะมาอ่ารีวิวนะครับมีดฝานกล้วยด้ามยาวนะครับด้ามเขียวนี้นะครับผมอ่าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับอ่า รีวิวรอบสองนะครับผมอ่าใครที่มี ต้นไม้รอบบ้านอย่างนี้นะครับผมอ่าหรือเป็นสวนนะครับผมสามารถซื้อไปตัดแต่งกิ่งได้นะครับอ่ะเรามาดูกันรีวิวกันเลยครับผมตัวนี้เคยใช้ผ่านการใช้งานมาแล้วครับผมอ่าเราไม่ต้องลับคมบ่อยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมเอาตัวที่ผ่านการใช้งานมารีวิวให้ให้ดูเลยนะครับอ่าว่ายังคมเหมือนเดิมไหมอ่า เหมือนต้นมะพร้าวอย่างนี้นะผมสามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยนะครับอ่า อ่าง่ายๆเลยครับ มีดของเขายังมีความคมอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ง่ายๆเลยครับ อ่า มา ตามมาครับนี่นะผมอ่าดูครับ อย่างนี้ได้เลยครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ อย่างนี้สามารถอ่า ทอนนะครับผมให้มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าไม่ต้องออกแรงมากครับผมดูครับ อ่า มา ต้นแคนะผมอย่างนี้สามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยนะครับอ่า ดูครับ อ่า ดูครับผม อ่าสูงๆอย่างนี้เราก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับผมอ่า ดูครับผม มีความคมพิเศษนะครับตัวนี้ อย่างนี้ได้เลยนะครับ ต้นกล้วยครับผม อ่า ดูครับออกแรงเบาๆครับ นี่ อย่างนี้ได้เลยนะครับ <laughs> อย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัดแต่งกิ่งได้ ใครที่อยากได้ใบกล้วยนะครับสามารถเลาะได้เลย เนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า อย่างนี้ได้เลยครับผม ดูครับผม แรงเบานิดเดียว เนี่ย เราจะได้แบบ สวยงามแบบนี้ได้เลยนะครับผม อ่า อย่างนี้ได้เลยครับ ครับผมชะอมนะครับต้นที่มีหนามนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับอ่าเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บนะครับผมอย่างนี้นะผมอ่าเราไม่ต้องไปจับนะครับผมเกาะเกี่ยวได้นะครับผมอ่าเกาะเกี่ยวได้ อย่างนี้เลยนะครับผมอ่า เนี่ย คือ ง่ายๆสบายๆเลยนะครับตัวนี้ตัดแต่งกิ่งต้นรินจี ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอ่าหนึ่งเล่มนะครับผมในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทอ่าถ้าใครอยากได้สองเล่มนะครับโปรโมชั่นครับลดให้พิเศษครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับอ่ะขอบคุณมากๆครับผม